อินเนอร์มีอีกตัวพี่
ไอ้ฝั่ง
อุ้ย ใครไอ้เหี้ย
อินเนอร์มีอีกตัวพี่
ใจหมด
เฮงเดินไกล
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ไว้เออ
สวย ตัวท้ายตัวท้าย
เขาไม่ตายเหรอเฮ้ย
กูเดินสุดเฮงเอา
เดินเลยเดินเลยพี่เดินเลย
ตายตายตาย
สวยครับสวย
นะบีต่อ
เฮ้ย ของมันมาวันน้องของมันมา
หมวกก็ไม่มี
แอบโดดเรียนมามาเพื่อพี่โดยเฉพาะ
เกาะก็ไม่มี
ป้ายมีใช่ป่ะเมื่อกี้
มันลงแล้วนี่
แล้วรออะไรอยู่ล่ะ
ตอนนี้เหลือบีอ่ะ
โอเคโอเคเฮ้ยนั่นใครยืน
เดี๋ยวตรงแถวฝั่งฝั่งที่ผมมาอ่ะพี่ เห็นล่าสุดเห็นล่าสุด
บทเหรอวะ โอเคครับนี่ผมยิงใครมันคือบอท
ไม่รู้
แล้วกูเก็บเฮียผิดชิบหาย หาใช้อัตโนมือไหมเนี่ย บนหัวมีคน นี่กินกระสุนน่ะ
ยังอยู่อีกอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งลงมาเลยอ่ะ สภาพ
มีคนตรงไหนอีก บอกให้ฉันรู้ที
พี่จำได้นะว่าตรงแถวนี้เคยมีคนผ่านอยู่นะ
อุ้ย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 
โอ้
นี่กระแอกไปดิกระสุนน่ะ
โอ้โห
แล้วกูยิงรถระเบิดด้วยกูหมั่นไส้
ใจเย็นพี่พี่พี่ใจเย็นพี่เย็น โอ้โห
แล้วกูยิงรถระเบิดด้วยว่า
เฮ้ยเอาสุดว่ะ
โอ้โห เน้นสุดไม่เน้นตรง
โอ้
ได้คิวบอทแล้ว
เฮงไปเอาแลบใหญ่ดิ
อุ้ย เหี้ยสงสารว่ะ สงสารตัวเอง
เฮง
ครับครับครับว่าไงพี่
ว่ะแม่ง
ไปเอาแลบใหญ่ไปเอาแลบใหญ่
มันมีคนเหรอเอใหญ่นะ
มีดิ ว่ามีเออ
เฮ้ยงั้นพี่คิดพี่ไปเลยผมเก็บของนึง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงผมเก็บ เอ็ม โฟร์ ก่อน
เออ
เดี๋ยวกลับมา เอ็ม โฟร์ หายทำไงอะพี่
ไปเอาก่อนเลย
เอ
ใครมัน
ไปเอาก่อนเลย
อ
ใครมันจะไปเอาของวะ
เอาก่อนแล้วเอาก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยแรก
อุ้ยไอ้นี่มันรวยว่ะ
มีอะไรบ้างอะพี่
โหไม่เหลือแล้วน้อง
โอ้โห
ไม่เหลือแล้ววะน้อง ไปแบบใหญ่ปะ
เฮ้ยเหนื่อยใจกับตัวเองว่ะตัวเองว่ะ
นี่เราไปไหนใช่ไหมพี่จัด
ทำอย่าท
เองรถขวาปะรถขวาเองหลังตัวเดียว
เฮ้ยเชี่ยคนเหรอโอเค ตัวเดียวแล้วกูสนด้วย
เจ๊แค่รถมันโคตรเท่
โอ้โอ้มันตัวร่วงเลย
หัวแตกเจ็บมากเองด้วยนัดเดียวน้อง
ำเฮ้ย
ใช่เหรอ
เลย
โอ้พี่
เออนัดเดียวเมื่อกี้เจ็บมาก
ช่วยมา
เมื่อกี้มา
เฮ้ยพี่ไปใช่ไหม
เจ็บนะ
มามามา
ตัวหลัง
เพลงเดินหรอกูวะ ในบ้าน
มาทีละตัวกัน ชอบมาทีละตัวกัน
อ๋อ
มันดีตี้คอนนะ
อืมใช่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 ตีกัน
เดี๋ยว ไม่รู้เขาเก็บอะไรเก็บด้วย
หายสองตัว
แล้วไอ้ตัวที่น็อกอยู่อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
น้องรับ damage ล้วน
เฮ้ยรถเท่ว่ะเฮ้ย
กูยิงหัวตัวตัวเมื่อกี้ไม่น็อก
ๆอ่ะ
รถเท่ว่ะ
รถอะไรพี่
รถอะไรไม่รู้แต่รถเท่ว่ะเนาะคนในเสกอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ดีนะกูไม่เติมนะกูปล้นเพื่อนเอา
แล้วเป็นแบบดาเซียด้วย
โอ้โห โอ้โหตัวตึงตัวตึง
มีน้ำมันในศพอ่ะเฮ้ยช่วยกันเก็บหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮียสองศพอ่ะ
ไปไปไปเก็บแล้วอันหนึ่ง
อืมเก็บ อุ้ยตะขบขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เออ ไป let's go
รถโคตรเท่เลยโคตรเท่เลย
โอ้
อ๋อมันมันมันจะมาซื้อของไว้พี่ เออแต่ตรงนั้นก็มีซื้อของนะเว้ยมันจะมาฆ่าเราวะเนี่ยตรงนั้นก็มีซื้อของนะเว้ย
เออ มีเหรอ
ใช่ใช่โนก็มีซื้อของ
มันจะมาล่า ไอเอ็มตามถนนเฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวนั้นจะเจ็บจะตายแล้วน่ะ
โอ้ยกูหันสุดตัวกูหันสุดตัว
โอ้โหโอ้โหหนึ่งที
ต้องไปเลยกูเดินนะ เฮ้ยข้างรถเลย
ข้างรถน็อก
นี่
น็อกสองน็อกสอง
เล่นก่อนได้พี่เล่นก่อนได้
โอเค
น็อกสอง
เล่นก่อนได้
เปิดประตูชุบได้
รอก่อนพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เนี่ยกับพระราชทานนะไปแดกนะเนี่ยพระราชทานนะ
ว้า
สวย
ทำไมต้องเป็นกูวะเดินสองคนสามคนอ่ะกูไม่
โอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรของอันนี้
เข้าใจ
มันมีขึ้นมีลงไหมพี่ ดวงคนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยรถมา
เมื่อกี้มา
ไม่ไม่ไม่
ไอ้รถมา
เจ็บเจ็บเจ็บ
จอด จอดวะไม่จอดจอด
ลงลงลง
ไม่อะไรช่วยผมได้พี่ไม่อะไร
ช่วยอยู่
จอดเลย
เหลืออีกตัวนึงนะ
ผมขอยาหน่อยผมขอยาหน่อย
มาขับวะ
ไปไปแล้วไป
หรือมาจอด
อืม
แล้วไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้วไปยาวเลยอะ ไปแล้วไปรับด้วย
เย็นนี้ไม่รับเพื่อนเลยดิ
ไม่เอาเพื่อนเลยดิเพื่อนเลยดิ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
กระทะบิน
ปิ้ว
ไม่ใช่ กูหยิกไม่น็อกหยิกไม่น็อก
กูไม่ได้ยิงใครเหรอ
ไม่เป็นไร มันมีขึ้นมีลงไว้พี่
กูน่าจะล้างหน้าล้างตาก่อนมาเล่นเกมแล้วผมก็
เมื่อคืนผมหัวร้อนทั้งคืนเลย
ไม่ได้เล่นหรอ
อืมไม่ได้สักเกม สองชั่วโมง
นี่ไม่ stream ถึงกี่โมง
stream อยู่ stream อยู่
ไม่ stream
เมื่อคืน
ตอนหนึ่งนะพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ยิงยาวเลย
อะไรนะ
เพื่อนโทรมาหา
เฮ้ยเอ้ยผมผมเปลี่ยนเองพี่จัดพี่จัดจอก่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเอง
มา
ผมมีเทล่าอยู่มั้งเอามาอยู่ เอ้าแล้วกูไม่เอาเทล่ามาหรอ
เฮ้ยเทล่าเขาเท่เลยวะ
อืม
แล้วกูไม่เอาเทล่ามาได้ไงอ่ะพี่ขำเลย
เทล่าเขาเท่เลยวะ
เฮียเทล่ายุคเก้าศูนย์
แล้วกูไม่เอาเทล่ามาได้ไงกูเปลี่ยนแล้วไม่ใช่หรอ
หมดทรง
เดดไลน์ เอ
เองน้ำมันจะหมดเหรอหาน้ำมันกัน
เออ ผมมีน้ำมันแล้วพี่ เฮ้ยมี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 
เดลล่าเก
เฮ้ย
ประเทศเลยประเทศเลยอุ
เฮ้ยมีคนเนิน
รถมารถมา
ดาเซียมาเลยลอดใต้เนิน
เข้าหัวหนึ่งพี่เข้าหัวหนึ่งเข้าหัวหนึ่ง
ไม่มีคนอยู่เนินนี้ตั้งแต่แรกนะมีคนอยู่เนินตั้งแต่แรกนะพี่ระวังนะ
กูเดินนะเอง เออ ไอ้ทางฝั่งสามชั้นมีแล้วเว้ยเล่นขวามึงระวังเนาะ
โอเคโอเคโอเค อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วกูไปถึงที่มันข้ามสะพานมาแล้วพี่
มึงเล่นมึงเล่นเนินหน้ากูล็อกได้นะเว้ยตัวเนินอ่ะ
เฮ้ยหน้าผมไอ้เหี้ยโอ้ my god สองตัว มาน็อกมาน็อกมาน็อก
เพลงมาโดนขวาแจมน้องระวัง น้องเพลง เดี๋ยวนี้อีกตัวเพลง
เหี้ยต้องเดินแล้วอ่ะพี่เดินเลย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  ตาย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 
เฮ้ย
สวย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 พี่
ขาขึ้นมาขาขึ้นมาพี่
ทางขวายิงซัดกูมา
เฮ้ยดึงไม่ได้อ่ะเฮ้ย
โอ้โหสโมก
กูน้อยอีกแล้ว
พี่แบกเลยพี่แบกเลย
ถ้าโฟยวีไม่ละคิวไปสามตัวได้แชมป์มาละ มันอยู่ไหนกันนะ
อยู่ฝั่ง
ไม่รู้ว่าเห็นมันจอดรถอะ
รถหอก
รถหอก
เมื่อกี้มันสัดกันนัวเลย
พันสาม
สองชั้นเหรออุ้ยยิงกู
ชั้นหนึ่งเฮง ไอเฮงล็อกว่ายน้ำไปสัตว์แม่งเลยสัตว์
เฮ้ยเกินเกินเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเล่นอยู่ชั้นไหนชั้นหนึ่งเหรอ
มันเลยชั้นหนึ่งเลยชั้นหนึ่งไม่รู้กี่ตัวนะ
เออ
ไม่เคยทำให้ภูมิใจโอ้ไม่เคย
โอ้โอ้โห
โอ้โห
ทำให้ภูมิใจเลยอะ
โอ้ย
พี่จ๊า
ไม่เกินใจ
หายแล้วมันมาแน่ล่ะพี่ยิง
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งเกิน
เรา เฮงยิงตัวเองยิงตัวนี้เดี๋ยวกูชุบเองมาปะ
น็อกไปสอง
โคตรดุอ่ะ
พี่ชุบเลยพี่ชุบเลยแม่ง
ไม่มี
มาปะเอง
มาแล้ว
หมวก ไม่มีหมวกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ ชุบต่อเลยพี่
ติดตามมาหน่อยติดตามมาหน่อย โอ้ยที่กูยิงเป็นแม็กไม่โดนสักตัวไม่โดนสักเม็ดเลยเหรอ รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
เนี่ยเพื่อนมา
มีน้ำมันอยู่มีน้ำมันอยู่ขับมาขับมามีน้ำมันอยู่ มันจอด
ล้อไม่สมประกอบ
มันจอดแล้วว่ามันจอดตรงนู้นแล้วว่ามันจอดตรงนู้นแล้วว่าเดี๋ยวไปไล่ยิงมันมันมีสองตัวเอง
ซัดมาดีเห็น
มันจอดข้างหน้าเลยพี่ตรงพี่มองไปตรงไงดอกอะจะเจอ
เฮงอยู่นู้น
อืม
มันจอด ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
เดินสโลว์ป่ะนะ
เออข้างหน้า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 
เออกูเห็นละ
อ่าโอเคมีสองตัวพี่มีสองตัวมีแค่สองตัว
นั่นไง
ไม่ภูมิใจเว้ย อาจจะหลุดอยู่หลุมห้องน้ำข้างหน้า
ไหนวะเห็น
ไม่แน่ใจอ่ะไม่รู้แต่รถมันจอดในข้างหน้าเขาวิ่งอยู่ข้างหน้าวิ่งอยู่เห็นไหมน่ะ ซ้ายมือซ้ายมือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขับลงไปเจอเลย
เปิดแล้วเห็น
น็อก
โอ้โห
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
มันต้องมีเพื่อนมาอีกตัวนึง
ทำไมต้องเป็นผมอีกแล้ว
โอ้โหดูเลือดกู โอ้โห
ทำไมต้องเป็นผมอีกแล้วแล้ว
ทำไมต้องเป็นผมอีก อ้าวน็อกแล้วเหรอ
สวยดีเว้ยเออดีเว้ยดี
ขึ้นรถทีไรขึ้นรถกับพี่เองทีไรเกือบน็อกตลอดตลอด
เฮ้ยไม่ได้ขับน้องโทษพี่ไม่ได้น้อง
เอ้ยแต่แม่งวิ่งแม่งวิ่งโคตรไวเลยนะเว้ย
อืมงั้นจะมาจอดสักพักแล้วนะ
เออไวจริงไวจริงพี่
จริง
กูนึกว่ามันเพิ่งจอดเพิ่งจอดเลย
ดุเออเหรอ ใครมีกระสุนทองบ้างไหม
มีรถแล้วดิ เดี๋ยวกูไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
ได้อยู่เห็นครึ่งหลอด
ได้อยู่อ่ะอันนี้พี่ขับมา
เออครึ่งหลอด
วิ่งมาอยู่
ต้องอยู่ไหนวะ
เร็วไปรุ่น
กี่ตัววะเนี่ยอีกกี่องค์เนี่ยเจ็ดองค์เนี่ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมีคนวิ่งตรงนี้
โอ้โห
เจ็ดกู
เอาขึ้นรถก่อนเพื่อนต้องไปช่วยก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โอ้
มันเบาชิบหายกระสุนก็ช้าชิบ
ตกใจเลยอะ
ไอเอง
หาย
ไอเองบอกมีคนเพื่อนคนโดดรถมาเลยกูจะพาใครไปช่วยมันกันทีละ
ใช่หรอโดดลงมาเลยหรอโอ้โห
โดนเลยอะ
โดดรถมาเลย
ดูดิ ดูสภาพรถเลย
อ่า
ไม่เอากันเลยดิ
เอ้ยพี่ขับดีๆนะเว้ยพี่ขับดีๆนะเว้ยพี่
ไม่เอากันเลยดิ
ไหวโอครึ่งหลอด
กูไม่รู้แหละแต่กูรู้โดนยิงเม็ดนึงกูลง
หารถใหม่
กูไม่สนใครนั้นแหละกูลง
จริง จริง ลงด้วย
กระสุนจะลอยมาเม็ดนึงอะกูลง
กูเบรกเลยอะ
พี่ลงบ้านนะเว้ยเฮียคนน่ากลัวเลยเว้ยพี่
ดูบ้านดิน้อง
เอ้ ย
กลัวกลัวไม่จริงบ้านอะ
โอ้ยกูอยู่กับใคร
ไอ้เฮียมีรถจอด
มีบักกี้
วะเนี่ย
มีรถจอด
จอดเลยเฮง
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
เออดี เออ
ไปเช็คก่อนเลยเลย โอ้โห
มาด้วย โอ้โห
โอ้ย โอ้โห กี่ถังวะน่ะ
ไอเฮงหน้ากูหลังรถนี่ปะหลังรถไถนี่ใช่ปะวะ เฮ้ยไม่ใช่วะกูหลอนวะ
อ่ะแล้วมันอยู่ไหนอะ
ไม่ไหนวะไม่รู้
หล่อเหรอ นี่ช่างกล้าหลอกกูเหรอ หมายว่ามันก่อนเมื่อกี้หลอกกูเหรอ เอามา
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
นี่หลอกกูเหรอ
เองมาดิ
โคตรแอบเลย
ไปเดี๋ยวพี่ไป นี่หลอกกูเหรอ แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่าอยู่ไหน อุ้ยนั่นไงเฮียแจ็คพอตไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยพี่ข้างบนโอ้โห นี่นั่งอยู่บักกี้ใครครับ
ไปพี่ไปไปเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย ขึ้นไม่ทัน
โทษ
โอ
หรอก
ดิน้อง้
หลังรถหลังรถหลังรถ
หนูไม่ยอดเนี้ยว
อุ้ยแม่งเอากูสุดด้วย
อยู่ไหนอะ
หลังรถ
ทำไมไม่ช่วยกูทีบ้า
ตัวบอล
โอ้ยเฮียอาการหนักไอ้สัตว์หลังหิน
หลังหินนี่ ตัวพี่
คนละตัวเอดัม
อ๋อ
กูขับรถชนหิน
ข้าว
หรือตัวเดียวกันวะ
รัวๆเลยตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวเดียว
ตัวเดียวกันเลย งูบาดาก
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยเจองูหินว่ะ
อุ้ยคูณสามกลัวการหนักว่ะเมื่อกี้ ไม่ได้ยิงนานล่างไม่ไป
คนเดียวอ่ะพี่
แค่แม่งตัวยังตัวอย่างดำแล้วนั่งอยู่ตรงหินอะ
เออพี่
ยอด
นี่ขนาดว่าเปิดสว่างสุดแล้วนะ
กูต้องตัด กูต้องตัดแว่นแล้ววะ
โอ้โห
รีเฟกยังไม่ทัน
ตอนมายิงน้องนี่คือแบบสะดุ้งเลยอะพี่
เล่นอ้างนะครับ เล่นปืนที่ได้เล่นดีกว่าครับทุกคน ฝึกฝึกปืนที่ต้องเล่นดีกว่าเฮ้ยขวาวิ่งอยู่
ไอ้ขวาบนคนนี้
โอ้แตก
กูซัดแม่งเลยกูซัดแม่งเลยน้อง
เฮ้ยจะน็อกแล้วเฮ้ยสี่เมตร
ไอ้เฮงเดินน็อก
บนเขามีพี่บนเขา
แล้วเฮ้ย
ดิ
บนเขา
น็อก
เนินเนิน
ไอ้ยิงเดินหน้าเนินมี
อินเนอร์ อินเนอร์มีอีกตัวพี่
ไอ้ขวา
เฮ้ย ใครไอ้เหี้ย
อินเนอร์มีอีกตัวพี่
ใจหมด
เฮงเดินไกล
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ตัวเอง
ตัวท้าย
สวย
ไอ้โอเค
สุดท้ายสุดท้าย
เขาไม่ตายเหรอเฮ้ย
กูเดินสุดเฮ้ยเอา
เดินเลยเดินเลยพี่เดินเลย
สวย
สวย
เห็นแล้วแหละ
โอ้
Good job
โอ้มีเหรียญอยู่สองร้อยอ่ะ
เขาทำอะไรกันนะ
ซื้อแม่สักอย่าง
อ้าว
มาแล้ววะเฮ้ยชีตอนแรกกูจำได้กูมีห้าพันสองร้อยแต้มนะทำไมเหลือสี่พันเก้าได้เนี่ย
เราไปตามรอบตามรอบ